รับชมได้ทุกวัย
สวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ชมครับพบอาทิตย์ข่าวเด็ดกับไชยายิ้มนะครับก็ปีใหม่ก็ยังเป็นโควิดหรือโควิดกันยังไม่ทราบเนี่ยนะครับก็สวัสดีปีใหม่กันอีกครั้งนี่นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ มาดูสถานการณ์โควิดก็ยังเริ่มต้นกันอยู่ก็แล้วก็ค่อนข้างจะดูเดือดพอสมควรเนี่ยนะครับเริ่มต้นจากจังหวัดสมุทรสาครตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วก็มาเริ่มกันที่บ่อนที่จังหวัดระยองนะครับตัวเลขล่าสุดกับการแพร่เชื้อระบาดของประเทศไทยทั่วทั้งประเทศนะครับก็ติดแล้วจำนวน เก้าพันสามร้อยสามสิบเอ็ด คนแต่ตัวเลขยังไม่นิ่งเนี่ยนะครับเพราะเราอัดเทปกันล่วงหน้าจำนวนเวลาสองวันและผู้ป่วยเสียชีวิตล่าสุด จากวันที่เราอัดเทปกันนี่หกสิบหกรายแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามทั่วทั้งโลกขณะนี้ติดเชื้อกันแล้วแปดสิบหกล้านคนแต่ก็ยังไม่นิ่งนะครับแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วจำนวนยี่สิบสองเกือบเกือบจะยี่สิบสามล้านคนครับ อย่างไรก็ตามนะครับก็ มีการประกาศมาจากกรุงเทพมหานครก่อนที่จะ วันช่วงปีใหม่บอกว่าจะให้ปิดร้านอาหารจำนวนหนึ่งทุ่มตรงนะครับแล้วก็ให้ไปซื้อแล้วก็กลับไปรับประทานกันที่บ้านแต่ท่านนายกรัฐมนตรีประชุมเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาบอกว่าเห็นใจบรรดาผู้ประกอบการร้านอาหารภัตตาคารทั้งหลายว่าน่าจะส่งผลกระทบต่อสภาวะเศรษฐกิจก็ให้เลื่อนเวลาเปลี่ยนเวลาให้รับประทานอาหารกันได้จนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ถึงหรือประมาณสามทุ่มเนี่ยนะครับเพราะว่าจะทำให้ผู้ประกอบการนั้นถ้าปิดหนึ่งทุ่มนั้นก็ขออภัยนะครับคงจะเจ๊งกันระนาวนะครับทั้งเด็กส่งเด็กเสิร์ฟพนักงานต้อนรับอาหารก็ให้ปิดกันสามทุ่มแต่ห้ามดื่มแอลกอฮอล์กันนะครับก็สามารถไปซื้อดื่มกันที่บ้านเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการร้านอาหารทั้งหลายนะครับส่วนอุบัติเหตุในช่วงอุบัติภัยช่วงปีใหม่นะครับก็คนเดินทางน้อยนะครับแล้วก็ผู้จับจ่ายใช้สอยก็จำนวนลดน้อยลงผู้เสียชีวิตจำนวน สา ร้อยเก้าสิบสอง คนนะครับอุบัติเหตุจำนวน สามพันสามร้อยยี่สิบหก คนเชียงรายก็รู้สึกหนักที่สุดนะครับทุกทีจะเกิดที่จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชจำนวน สิบแปด ศพครับก็ถือว่ายังมีจำนวนน้อยกว่าทุกๆปีเมาแล้วขับเช่นเคยครับแล้วก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ครับ มาดูถึงเรื่องการเรื่องของการที่จะใช้จำนวนวัคซีนซึ่งท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาห่วงใยพี่น้องประชาชนและผู้สูงอายุนะครับที่จะต้องอาใช้วัคซีนกันนะครับก็บอกว่าโดยจะเริ่มต้นล็อตแรกนั้นจำนวน แปดหมื่น ล็อตวัคซีนนะครับในช่วงเดือนมีนาคมก็อีกประมาณเกือบๆจะสามเดือนเพื่อฉีดให้กับประชาชนจำนวน สี่แสน คนและก็เดือนเมษายนจะเข้ามาอีกหนึ่งล้านโดสนะครับเพียงพอกับประชาชน ห้าแสน คนและปลายเดือนพฤษภาคมอีก ยี่สิบหก ล้านโดสนะครับสำหรับประชาชนอีก สิบสาม ล้านคนซึ่งจะใช้กับกลุ่มเป้าหมายแรกนะครับเป็นบุคลากรทางการแพทย์บรรดานายพงนายแพทย์ทั้งหลายที่มีความเสี่ยงและก็ผู้ป่วยโรคเรื้อรังผู้สูงอายุโดยวัคซีนทั้งหมดต้องผ่านมาตรฐานของอย.หรือองค์การอาหารและยาทั้งของไทยและต่างประเทศซึ่งขณะนี้นะครับคำสั่งจองวัคซีนจากบริษัท แอสตราเซเนกาอีก สามสิบห้า ล้านโดสซึ่งเพียงพอกับประชาชน หกสิบหก ล้านคนโดยแบ่งฉีดเป็นสองครั้งต่อหนึ่งคนพร้อมกันนั้นจะดำเนินการข้อตกลงกับบริษัทแอสตราเซเนกาผลิตร่วมกับบริษัทสยามไบโอไซต์ให้ได้ปีละสองล้านสองร้อยล้านโดสครับขอไปครับ และก็ท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าส่วนภาคเอกชนต้องการความสะดวกรวดเร็วจัดหาวัคซีนก็เปิดโอกาสให้สามารถจัดหาได้เองแต่ต้องผ่านมาตรฐานสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.นะครับ อย่างไรก็ตามท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าต้องการให้คนไทยนั้นปลอดภัยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องการที่จะกำจัดนะครับและก็จำกัดไม่ให้มีการแพร่ระบาดของเชื้อโรคไวรัสโคโรนาให้ให้อย่างรวดเร็วที่สุดเนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตามท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่า พยายามที่จะไม่มีการแพร่ข่าวบอกว่าจะล็อกดาวน์ห้าจังหวัดก็คือทั้งจังหวัดสมุทรสาครระยองชลบุรีจันทบุรีและตราดตามที่ท่านรัฐมนตรีช่วยสาธิตปิตุเดชะนะครับบอกว่าก็เป็นความห่วงใยเพราะว่ามีการแพร่ระบาดจากบ่อนการพนันนะครับสาเหตุมาจากแรงงานต่างด้าวและก็จากบ่อนการพนันอย่างไรก็ตามก็จะไม่มีการประกาศล็อกดาวน์ทั้งห้าจังหวัดและไม่ล็อกดาวน์ทั่วทั้งประเทศนะครับจะพยายามควบคุมอย่างดีที่สุดไม่ให้มีการเผยแพร่และกรอบการติดเชื้อของการแพร่ระบาดนะครับทั้งนี้ขณะนี้เนี่ยนะครับก็ยังมีการ จัดเป็นพื้นที่สีแดงสีส้มสีเหลืองแล้วก็สีเขียวทั่วทั้งประเทศและพยายามที่จะจำกัดนะครับไม่ให้มีการแพร่ระบาดไปมากกว่านี้นะครับก็ ถึงเวลานะครับที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะครับแล้วก็เว้นระยะห่างร้านอาหารนั้นเนี่ยทั้งๆที่ก็ให้รับประทานอาหารได้ถึงสามทุ่มแต่ก็คงจะต้องอาศัยความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนนะครับล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ล้างมือให้สะอาดแล้วก็จะเดินทางไปไหนมาไหนพยายามอยู่บ้านให้มากที่สุดเนี่ยนะครับใส่หน้ากากอนามัยไม่ประมาทการอย่าตกล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับ และในขณะเดียวกันมติคณะรัฐมนตรีวันอังคารที่ผ่านมาก็ประกาศสถานการณ์สภาวะฉุกเฉินนะครับทุกท้องที่ทั่วประเทศไทย ให้เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะครับก็หมายความว่าต่อพรกฉุกเฉินนะครับไปจนถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะครับ อย่างไรก็ตามครับท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในฐานะที่มีการบอกว่าการประชุมครั้งนี้ใช้วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ กำจัดในเรื่องของบ่อนการพนันกระบวนการค้าแรงงานเถื่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นบ่อน ทั่วทั้งประเทศบ่อนขนาดใหญ่บ่อนวิ่งบ่อนอะไรก็ตามแต่จะดำเนินการอย่างเข้มงวดที่สุดนะครับปฏิเสธไม่ได้ว่าคนส่วนใหญ่ยังมีการเล่นการพนันอยู่ฉะนั้นตนไม่อยากที่จะไปโทษประชาชนมันเป็นเรื่องของทางเจ้าหน้าที่และประชาชนต้องร่วมมือกันนะครับก็จะพยายามให้ทั้ง เจ้าหน้าที่ตำรวจกรมสอบสวนคดีพิเศษคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปงคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ในภาครัฐปปทจะต้องดำเนินความผิดเฉพาะหน้าและสำคัญที่สุดคือพร้อมที่จะลงโทษนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้การผู้ ว่าราชการจังหวัดถ้าพบจะต้องมีการเด้งจากตำแหน่งหน้าที่ทันทีเนี่ยนะครับ มาดูติดตามถึงเรื่องของการค้นพบ เชื้อโรคพันธุ์ใหม่นะครับที่เรียกว่า Disease X คำว่า X นี่คือยังไม่สามารถกำหนดได้ว่าเป็นเชื้อโรคพันธุ์ไหนนะครับศาสตราจารย์ชอง จากมูเยมเบ้นักนักวิทยาศาสตร์น่าจะเป็นชาว เป็นชาว แอฟริกาเนี่ยนะครับผู้ร่วมค้นพบเชื้อไวรัสอีโบลาในปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดหกนะครับและผู้นำสถาบันวิจัยชีวการแพทย์แห่งชาติในกินซาชาเตือนนะครับบอกว่าขณะนี้กำลังเผชิญกับไวรัสชนิดใหม่ที่กำเนิดขึ้นเรื่อยๆซึ่งก็เป็นการค้นพบจากนักวิทยาศาสตร์ที่มีการ วิวัฒนาการ อย่างมากมายนะครับก็ปรากฏว่าเป็นการคุกคามภัยมนุษยชาตินะครับเป็นการค้นพบ Disease X แพร่ระบาดอย่างรวดเร็วคล้ายๆกับไวรัสโคโรนาซึ่งนักวิทยาศาสตร์บอกอันตรายกว่ามากและร้ายแรงเท่ากับไวรัสเชื้ออีโบลาซึ่งอันตรายเสียชีวิตถึง ห้าสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คาดว่าไวรัสดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นในป่าเขตร้อนทวีปแอฟริกาซึ่งด้านองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ระบุบอกว่า Disease X เนี่ยเป็นเชื้อโรคที่ยังไม่ทราบชนิดและสาเหตุซึ่งถูกระบุว่าเป็นหนึ่งในเก้าอันตรายและเป็นภัยต่อมนุษยชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้วและคนส่วนใหญ่เกิดจากผู้หญิงคนหนึ่งในสาธารณรัฐประชาธิปไตยที่คองโกอาการเบื้องต้นคล้ายกับโรคไข้เลือดออกและโรคคล้ายๆอีโบลาแล้วก็ทั้งหมดนั้นเป็นลบนะครับท่านอาจารย์มูเยมเบ้บอกว่าเชื้อไวรัสดังกล่าวเกิดขึ้นในแอฟริกาต้องใช้ระยะเวลาในการแพร่ระบาดทั่วโลกดังนั้นส่งผลให้ทั่วโลกสามารถพัฒนากลยุทธ์ใหม่เพื่อต่อสู้กับโรคระบาดไวรัสนี้เกิดจากสัตว์ทั้งหลายนะครับเกิดจากสิ่งที่ร่างกายสู่มนุษย์คล้ายๆกับไวรัสโคโรนาโรคพิษสุนัขบ้าและไข้เหลืองนะครับและอาจจะเกิดจากค้างคาวส่งผลให้ผู้ติดเชื้อโรคกว่า แปดสิบห้า ล้านคนและฆ่าชีวิตผู้คนไปกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านคนแล้วเนี่ยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราจะต้องติดตามกันทีเดียวครับ มาติดตามกันเรื่องของเรื่องที่สำคัญอีกหนึ่งเรื่องเนี่ยนะครับคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบการประชุมครั้งที่ผ่านมาบอกว่าพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับจำนวนเม็ดเงิน สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทซึ่งปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นใช้เม็ดเงินงบประมาณ สามจุดสาม ล้านล้านบาทนะครับซึ่งขาดดุลในปีนี้ถึง เจ็ดแสน ล้านบาทเน้นเพิ่มการลงทุนในโครงการ พี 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 นะครับลดภาระงบประมาณลงไปนะครับก็ถือว่า สภาวะเศรษฐกิจของปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็มีจำนวนที่เรียกว่าเก็บเงินงบประมาณได้น้อยลงแต่น่าเชื่อว่าไตรมาสที่สามที่สี่ของปีหกสี่นั้นเนี่ยน่าจะมีการเพิ่มเม็ดเงินได้มากและก็ไปใช้เงินช่วยเหลือเรื่องของผู้ที่มีงบประมาณ ที่มีรายได้ผู้ที่มีรายได้น้อยและก็ผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และก็ผู้พี่น้องเกษตรกรจำนวนมากเนี่ยนะครับ ในขณะเดียวกันผลประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่างพระราชกรรมพระราชกฤษฎีกา ปิดสมัยประชุมสามัญครั้งที่สองไปเริ่มครั้งแรกเนี่ยนะครับสมัยประชุมครั้งที่หนึ่งวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และครั้งที่สองวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และสมัยประชุมสามัญครั้งที่หนึ่งนะครับ สองพัน หกร้อยหกสิบห้า วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ไปถึง สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และครั้งที่สอง วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพัน พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเรียกสมัยประชุมก็เหตุผลสำคัญหนีไม่พ้นครับถึงเรื่องของโควิด สิบเก้า ครับ เดี๋ยวช่วงหน้าไปติดตาม การสนทนาพูดคุยกับท่านรองศาสตราจารย์ดรสมภพมานะรังสรรค์นะครับว่าสภาวะเศรษฐกิจ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรเนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในระลอกสองเนี่ยของปีนี้ก็เริ่มต้นก็เจอทั้งโควิด สิบเก้า ว่ามันจะโควิดเศรษฐกิจปี หกสี่ นั้นจะเป็นอย่างไรติดตามกันในช่วงหน้าครับ ช่วงนี้นะครับเราจะมาสนทนากับท่านรองศาสตราจารย์ดรสมภพมานะรังสรรค์ครับสวัสดีครับท่านอาจารย์สมภพครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อาจารย์ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
อาจารย์ครับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็ระบาดระลอกสองนะครับแต่รู้สึกว่าจะส่งผลกระทบกับประเทศไทยมากน้อยขนาดไหนครับในช่วงไตรมาสหนึ่งไตรมาสที่สองเพราะว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็น หกสิบหก รายแล้วนะครับแล้วก็แพร่ระบาด เก้าพันสามร้อยสามสิบเอ็ด รายแล้วก็อยากให้อาจารย์มองว่าสภาวะเศรษฐกิจในช่วงไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองของปีนี้จะเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับผมว่าคงขึ้นอยู่กับตัวแปรสองระดับก็คือตัวแปรในประเทศเองและก็ตัวแปรต่างประเทศ
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็คือขณะนี้ สถานการณ์ในเมืองไทยก็คล้ายคลึงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกในขณะนี้
อืม
พอเราก็จะเล็งเห็นแล้วว่าการระบาดในระลอกใหม่ของโควิด สิบเก้า เนี่ย
ครับ
ก็กระจายไปทั่วเลย
อืมอืม
นะครับ และยิ่งประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยนะฮะก็ยิ่งโดนหนักหน่วงนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในยุโรปก็ดีในสหรัฐอเมริกาก็ดีในญี่ปุ่นก็ดีในเกาหลีใต้ก็ดีทั่วหน้าเลย
ครับ ครับ ครับผม
นะฮะ ของเราก็อยู่ในกระแสเดียวกันนี้นะฮะ
อืม
นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเศรษฐกิจไทยในช่วง ปีใหม่เนี่ยนะฮะความจริงแล้วมันก็จะต้องเป็นปีเป็นปีที่ กระเตื้องตัวขึ้น
อืม
ดีกว่าในช่วงปีที่ผ่านมานะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่า เพราะว่า เราเองก็ติดลบไปเยอะนะฮะตัวเลขที่เป็นทางการยังไม่ออกมาคงจะติดลบไม่ต่ำกว่า
ใช่ฮะ
หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
โอ้โหถึงขนาดนั้นเลยนะฮะ
ใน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 ปีที่ผ่านมานะครับ
ครับผม
เพราะว่าขณะ จี ดี พี โลกซึ่งปกติจะโตโดยประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยต่อปีเนี่ย
เป็นบวกใช่ไหมครับ
ปีที่ <coughs> ปีที่แล้ว จี ดี พี โลกติดลบไป สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
นี่คือพยากรณ์อ่านี่คือตัวเลขของธนาคารโลกนะฮะ
ครับผม
อ่านะครับ
ครับ
ฉะนั้นธนาคารโลกเองก็ก็มองว่าปีนี้ถ้าเผื่อว่ามีความสามารถในการคุมโควิดได้ดีนะครับ
อืม อืม
และข้อสำคัญก็คือว่ามีการกระจายการฉีดวัคซีนเนี่ยนะฮะที่กว้างขวางขึ้น
ครับ
อย่างทั่วถึงไปทั่วโลกแล้วนี่นะฮะ
ครับ
จี ดี พี ก็มีโอกาสที่จะบวกขึ้นมาประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่า สี่เปอร์เซ็นต์ เล็กน้อย
ของโลกหรือของประเทศไทยครับ
ของโลกครับของโลกนะฮะ
ครับ ครับ
ครับก็ก็ถ้าเผื่อว่าโลกมันกระเตื้องตัวขึ้นอย่างที่ว่าเนี่ยไทยเราก็จะได้ได้อานิสงส์ติดติดสอยห้อยตามตามตามไปด้วยได้ไงฮะ
ครับ
นะครับ
ครับ
แต่ World Bank ก็บอกว่านะครับว่าถ้าเผื่อว่ามันเป็นเหตุการณ์เป็น worst case ก็คือที่เลวร้ายที่สุดนะฮะ
อืม
ก็คือหนึ่งโลกยังคุมโควิดไม่ได้และยังระบาดอย่างมากๆแบบที่เป็นอยู่ขนาดนี้
ครับผม
และรวมตลอดถึงการแจกจ่ายวัคซีนก็ล่าช้าและไม่ทั่วถึงนะฮะ
อืม อืม
จี ดี พี โลกก็จะโตเป็นแค่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์
อืม
ถ้าปกติถ้าเผื่อว่าทำได้ดีเนี่ยก็จะโตประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ บวกลบนะฮะ
ครับ
นะครับ แล้วขณะเดียวกันเนี่ยนะครับประเทศที่ต้องจับตามองก็คือสหรัฐอเมริกา
อืม
อ่าก็กล่าวได้เลยว่าปีนี้นะฮะเดิมพันของโลกนี่อยู่ที่สหรัฐอเมริกา
อืม
นะครับว่าจะมีแนวโน้มยังไงเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าเป็นจีนเนี่ยเขาพอจะคาดการณ์ได้แล้วว่าจีนก็คงจะมีแนวโน้มที่ที่พยากรณ์ได้ได้ไม่ยาก นะครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยขนาดเจอโควิดหนักๆเนี่ยจีนก็ยังโตประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วปีเนี้ย World Bank ก็บอกว่า จีนจะโตต่ออีกประมาณสัก เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ขณะที่ ไอ เอ็ม เอฟ บอกว่าจีนจะโตถึง แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์
โอ้สูงขนาดนั้นเลยนะฮะ
นะครับ ครับก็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 กล่าวว่าจะโตประมาณแปดเปอร์เซ็นต์บวกลบนะฮะนะครับ
ครับครับ
แต่ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ ปรากฏว่า World Bank บอกว่านะครับปีนี้จะโต สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ขณะที่ปีที่แล้วเนี่ยอเมริกานี่ติดลบไป สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ คือยังแก้ไม่ได้หมดนะฮะแต่ว่าก็ก็ก็เรียกว่าว่า
กี่เปอร์เซ็นต์นะครับอาจารย์อเมริกา
ปีที่แล้วลบไป สามจุดหกเปอร์เซ็นต์
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์นะฮะ
สามจุดหก ครับ
สามจุดหกเปอร์เซ็นต์
อ่าแล้วปีนี้จะบวก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ก็ก็เรียกว่าเพิ่งจะกลับกลับคืนมาสู่ภาวะที่ใกล้ใกล้ปกติแต่ว่าก็ยังไม่ปกติเต็มที่
ครับครับครับ
นะครับยูโรโซนครับยูโรโซนซึ่งเป็นเศรษฐกิจใหญ่อันดับสองโลกรองจากสหรัฐอเมริกานี่นะฮะ
ครับ
ปีที่แล้วนี่หนักหน่วงเลยคือลบไป เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์
โอ้โห
และคาดว่าปีนี้จะโตประมาณสัก สามจุดหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับก็ยังแก้ไม่ได้ก็ยังหายไปครึ่งหนึ่งนะฮะนะครับ
ฮะ
ส่วนญี่ปุ่นครับปีที่แล้วนะครับอ่า World Bank ก็พยากรณ์ว่าลบไป ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์
อ่า
และปีนี้ก็คงจะบวกประมาณสัก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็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 ยังยังแก้ได้เพียงแค่ครึ่งเดียวเหมือนกับกรณีของประเทศไทยเรานะฮะ
ครับ ครับ
ไทยเราก็ไปที่คาดว่าจะขยายตัวสัก สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
จากที่ปีที่แล้วลบไป หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะ
ฮะ
ตัวเลขคร่าวๆยังไม่ไม่เป็นทางการนะครับนะฮะ
ครับผมครับ
ฉะนั้นก็กล่าวได้เลยว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย เป็นปีที่ นะครับเริ่ม
เริ่มจะฟื้นตัว
มีการ ฟื้นตัวจากต่ำสุดสู่การตั้งหลักใหม่
อืมอืม
นะครับยังไม่ถือว่าการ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 ฟื้นตัวเป็นการตั้งหลักใหม่นะฮะนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงครึ่งปีแรกนี้อาจจะยังตั้งหลักใหม่ใหม่ไม่ได้ด้วยซ้ำไป
ครับในช่วงสองในช่วงสองสองไตรมาสแรก
เพราะอะไรครับ อ่าใช่ครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอันหนึ่งก็คือ การคุมโควิดเนี่ยมันยังมันยังขณะนี้เนี่ยยังคุมไม่ไม่ได้ไงฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ
อืม
จนถึงช่วงที่เราอัดเทปนี่นะฮะ
ฮะ
นะครับ ก็ปรากฏว่า ติดเชื้อไปแล้วเนี่ยยี่สิบกว่าล้านคน
ใช่
แล้วก็เสียชีวิตไปเนี่ยร่วม สามแสนเจ็ดหมื่น คนนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้ก็มีการลุ้นกันว่าเอ๊ะจนถึง วันที่โจไบเดนสาบานตนขึ้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีคือวันที่ยี่สิบมกราเนี่ย
วันที่ยี่สิบมกรา ครับ
จะจะจะถึง สี่แสน คนหรือเปล่า
อืมอืมอืม
ที่จะเสียชีวิตนะฮะ
ครับ
นะครับ ครับนั่นนั่นคือสิ่งที่สิ่งที่ปรากฏให้เห็นนะฮะญี่ปุ่นเองก็ติดหนักหน่วงมากนะสองวันที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ ใช่ใช่ครับ
เฉพาะโตเกียวเมืองเดียวติดไปวันละพันกว่าคน
โอ้โห
ทั่วทั้งญี่ปุ่นเนี่ยร่วม ห้าพัน คนนะครับนะ
ครับครับ
ซึ่งถือว่าเป็นการติดมากที่สุดใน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 ประวัติการเลยของญี่ปุ่นในช่วงตั้งแต่
อืม
โรคไอโควิด สิบเก้า มันระบาดเป็นต้นมานะฮะนะครับ
ครับครับ
ครับคณะก็กล่าวได้เลยว่าในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยคงยังคาดหวังอะไรไม่ได้
อืมอืมอืม
นะครับ เพียงแต่ว่าขอให้มันมีการควบคุมโควิดอย่างเอาจริงเอาจังโดยเฉพาะอย่างยิ่ง จากบทบาทของโจไบเดนในฐานะผู้นำคนใหม่ของสหรัฐอเมริกานี่นะฮะ
ครับ
ที่เขาประกาศไว้ว่าจะมีการระดมฉีดวัคซีนให้แก่คนอย่างน้อยร้อยล้านคนในร้อยวันแรกของเขา
อืม อืม
นะครับแล้วก็จะรณรงค์ให้มีการใส่หน้ากากอย่างกว้างขวางในช่วงร้อยวันแรกของเขานะครับ
อืม ครับ
แล้วขณะเดียวกันก็จะต้องมีการ ร่วมมือกันในการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างจริงจังซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่ง่าย
ครับ
เพราะว่าเราจะเห็นแล้วครับว่าพรรคเดโมแครตกับพรรครีพับลิกันเองเนี่ยจนล่าสุดยังไม่สามารถตกลงกันได้เลยใช่ไหมฮะนะครับ
ว่า
ว่าว่าจะมีการเข็นงบประมาณออกมาอย่างไงนะครับจนกระทั่งก็ก็ถูลู่ถูกลางออกมาอ่าเพราะว่าทรัมป์เองก็พยายามที่จะขวางกั้นใช่ไหมฮะนะนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ครับครับ
ครับฉะนั้นแล้วเนี่ยนะไอ้การบริหารจัดการราชการแผ่นดินของสหรัฐอเมริกา
ครับ
ในฐานะพี่เบิ้มใหญ่ของเศรษฐกิจโลกเนี่ยเพราะว่าประเทศเดียวมี
อืม
จี ดี พี ตั้งเกือบหนึ่งในสี่ของโลกนี่นะฮะ
ครับ
จึงเป็นเรื่องที่เราต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดเลยว่าโจไบเดนเองจะสามารถบริหารจัดการอเมริกาได้อย่างมี
อืม
ประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนท่ามกลางตัวแปรหลายๆตัวแปรนะครับไม่ว่าจะเป็นการระบาดของโควิด
อืมอืม อืม อืม
สิบเก้า ที่ที่ยังยังกระจายตัวกว้างขวางมากมายนะครับแล้วขณะเดียวกันเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่สำคัญมากก็คืออะไรครับ ก็คือการบริหารความสมานฉันท์แห่งชาติในสหรัฐอเมริกาเอง
ถูกต้องฮะ
นะครับเพราะว่าตอนนี้มันเผชิญหน้ากันมากเหลือเกิน
อืม
ไม่ได้เผชิญหน้ากันเฉพาะในพรรคการเมืองสองพรรคใหญ่นะมันมันเผชิญหน้ากันในหมู่ประชาชนหลายร้อยล้านคนเนี่ยอย่างมากมายอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนในช่วงหลายๆสิบปีที่ผ่านมานะครับ
ครับครับ
ครับฉะนั้นเมื่อปีนี้แล้วเนี่ยเออทำยังไงจึงสามารถที่จะบริหาร การเพิ่มเอกภาพในสหรัฐอเมริกาเอง
อืม
เพื่อทำให้การขับเคลื่อนทั้งการแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ก็ดีนะครับหรือว่าการฟื้นฟูเศรษฐกิจใหม่เนี่ยสามารถทำได้อย่างจริงจังเพิ่มมากขึ้น
ครับ
นะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับที่ที่ที่จะต้องพิจารณา
ครับ
นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย แนวโน้มของสหรัฐอเมริกาจึงเป็นแนวโน้มที่เราต้องให้ความสำคัญให้น้ำหนักมากเป็นพิเศษครับ
อาจารย์คิด
เพราะว่าจีนเองยังพอที่จะคาดการณ์ได้แล้วในฐานะที่เป็นเศรษฐกิจใหญ่อันดับที่สองของโลกนี้นะครับ
อาจารย์คิดว่าจีนเนี่ย จี ดี พี จีนในช่วงไตรมาส ของทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยอัตรา จี ดี พี ของจีนจะโตประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับปีหกสี่นี้
ปีนี้จะโตผมว่าก็ตามที่ผมว่าตัวเลขที่ World Bank กับ ไอ เอ็ม เอฟ โตคาดไว้ก็คือประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ บวกลบเนี่ยผมว่าคงจะทำได้
แปดเปอร์เซ็นต์บวกลบของอาจารย์นี่คือคือไม่บวกก็ลบเลยใช่ไหมครับ
นะครับ คือคือ แปดเปอร์เซ็นต์ คือบวกเล็กน้อยหรือว่าหรือว่าลบเล็กน้อย
อ่า
World Bank บอกว่า จี ดี พี จีนจะโต เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนไอ
อืม
เอ็ม เอฟ บอกว่าจะโต แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยฮะ
ครับครับครับ
ก็ก็กลมๆก็คือประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ละ
ครับครับแล้ว
แต่ถามว่าน่าแปลกประหลาดใจไหมก็ไม่น่าแปลกประหลาดใจเพราะว่าอะไรครับ
ครับ
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยจีนจะโตประมาณ ห้าถึงห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในในช่วงในช่วง
ใช่ครับ
แผนที่สิบสี่นี้นะฮะ
ครับผม
ฉะนั้นปีที่แล้วก็โต สองเปอร์เซ็นต์ ปีนี้แล้วปีนี้ก็โต แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะ
อืมอืม
แล้วก็เอาแปดกับสองเนี่ยบวกกันคือ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเอาสองหารก็คือเป็นการเฉลี่ยโตต่อปีเนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณ
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยฮะ
ครับผมครับครับ
อ่าซึ่งอยู่ในวิสัยที่จีนจะทำได้
แล้วอาจารย์มองว่าว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยประเทศใดที่สามารถควบคุมได้ดีที่สุดครับระหว่าง จีนกับกับญี่ปุ่นกับสหรัฐหรือแม้กระทั่งยูโรโซนครับอาจารย์
โอ้ผมว่าขณะนี้จีนน่าจะคุมได้ในอยู่ในระดับต้นของโลกนะฮะ
อืมอืมอืม
นะ ในประเทศใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ยก็คงมีผมว่าน่าจะมีจีนแค่ประเทศเดียว
อืมอืมอืม
ที่คุมได้นะครับนะส่วนประเทศเล็กๆลงมาเนี่ยประเทศเล็กๆลงมาก็จะมีมีเวียดนามคุมได้ดี
แล้วประเทศไทยเรา อืมอืมครับ
นะครับส่วนเศรษฐกิจอย่างไต้หวันก็คุมได้ดี
ครับครับครับ
นะครับ นิวซีแลนด์คุมได้ค่อนข้างดีนะครับ
ครับครับ
นอกนั้นแล้วเนี่ยก็ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหามากแหละของเราเองเนี่ยครั้งแรกก็โอ้โหทำท่าเป็นจะเป็นแชมป์โลกเลยใช่ไหมฮะนะครับแต่ว่าพอมาเจอปัญหาในช่วงในช่วงก่อนปีใหม่แล้วก็ช่วงที่เป็นอยู่ขณะนี้ก็ทำให้เราเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่านะครับในช่วงหนึ่งหรือสองไตรมาสข้างหน้านั้นเนี่ยเราจะสามารถบริหารจัดการเรื่องโควิด
ใช่
สิบเก้า ได้ได้ได้ลงตัวแค่ไหนนะครับถ้าลงตัวได้ดีเนี่ย
ครับคำถามสุดท้าย ครับ
ก็คงจะมีโอกาสเพิ่มมากขึ้นนะครับ
คำถามสุดท้ายครับอาจารย์ครับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยเราจะสามารถเดินทงเดินทางไปต่างประเทศต่างประเทศก็ได้ประมาณในช่วงไตรมาสที่สองหรือไตรมาสที่สามครับอาจารย์ครับ
ผมว่าสองคงยังยังไม่ได้นะครับนะ
อืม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 
ผมว่าต้องสามผมว่าครึ่งปีหลังอ่ะยังมีโอกาสเพิ่มมากขึ้นเมื่อมีการระดมการฉีดวัคซีนอย่างกว้างขวาง
ครับ อืมอืม
นะครับจนกระทั่ง มีความแน่ใจนะก็ว่าวัคซีนมากมายหลายขนาดที่เอาออกมาฉีดนั้นเนี่ยมันสัมฤทธิ์ผลจริงๆแล้วก็ มี side effect หรือว่าก่อผลข้างเคียงด้านลบน้อยจริงๆนะครับตัววัคซีนเนี่ยผมว่าจะเป็นปัจจัยชี้ขาดมากที่จะช่วยฟื้นฟูการไหลเวียนของผู้คนในโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการท่องเที่ยวการเดินทางนะครับ
ครับครับครับเอาละครับอาจารย์ครับขอบพระคุณท่านอาจารย์มากเลยครับ
ครับยินดีครับครับ
ครับขอบพระคุณครับท่านรองศาสตราจารย์ดรสมภพมานะรังสรรค์นะครับให้ข้อมูลที่ดีๆมากๆก็จะเป็นความหวังนะครับไตรมาสที่สามที่สี่ของปีหกสี่ก็อีกประมาณหกเดือนข้างหน้านะครับก็ขอให้
ครับสวัสดีครับ
พระผู้เป็นเจ้าผู้อยู่เบื้องบน เรียกว่าทุกๆศาสนาก็ขอให้ช่วยให้สภาวะการของโลกนั้นเนี่ยฟ้าผ่องใสครับมาดูข่าวประชาสัมพันธ์กันบ้างนะครับของรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับบริษัททางด่วนรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ บี อี เอ็ม ห่วงใยสุขอนามัยของพี่น้องประชาชนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เพื่อความปลอดภัยและป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสนะครับรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ขอความร่วมมือผู้โดยสารทุกท่านปฏิบัติตามข้อปฏิบัติในการเดินทาง ระบบรถไฟฟ้าดังนี้หนึ่งต้องสวมหน้ากากอนามัยก่อนเข้าสถานีและตลอดเวลาในการใช้บริการไม่ดึงไว้ใต้คางสองตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าระบบรถไฟฟ้าอุณหภูมิต้อง สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาขึ้นไปไม่อนุญาตให้เข้าไปใช้ในระบบรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะครับอุณหภูมิต้องตั้งแต่ สามสิบเจ็ดจุดห้า ขึ้นไปนะครับไม่อนุญาตให้เข้าไปใช้นะครับล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลบริการในสถานีทั้งก่อนและหลังใช้บริการงดการพูดคุยขณะอยู่ในขบวนรถไฟฟ้าส, สแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะเช็คอินเมื่อเข้าสู่ระบบระบบรถไฟฟ้าเช็คเอาท์ก่อนระบบรถไฟฟ้าทุกครั้งนะครับและข้อสุดท้ายนะครับรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ยังคงดำเนินการการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ด้วยความเข้มงวดทำความสะอาดพื้นที่สัมผัสในสถานีและในขบวนรถไฟฟ้าฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อเหรียญผู้โดยสารเข้มงวดในการตรวจความพร้อมพนักงานผู้ปฏิบัติงานในรถไฟฟ้าก่อนปฏิบัติงานรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ขอขอบพระคุณผู้โดยสารทุกท่านให้ความร่วมมือในการปฏิบัติตามมาตรการต่างๆด้วยดีเสมอมาหากพบที่ไม่ปฏิบัติตามมาตรการโควิด สิบเก้า โปรดแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีนะครับก็ขอขอบพระคุณผู้สปอนเซอร์ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นแอร์เอเชีย มหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับแล้วก็ไทยเบฟนะครับแล้วก็ซิปเม็ก นะครับแล้วก็พันท้ายนรสิงห์ แล้วก็ทุกท่านที่ให้การสนับสนุนเตียงโอมาสก็ขอขอบพระคุณนะครับและสวัสดีปีใหม่ทุกท่านพบกับผมใหม่ครับวันอาทิตย์หน้าอาทิตย์ข่าวเด็ดกับไชยายิ้มวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ